สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ เช้าวันจันทร์ที่ 3 เดือนพฤษภาคม 2564 นะครับช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็กำลังแพร่ระบาดกันอย่างทั่วถึงนะครับในส่วนของสพฐ.ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็เป็นห่วงเพื่อนครูและห่วงสถานศึกษาทั่วประเทศนะครับล่าสุดครับท่านอัมพรพินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็ได้ประกาศของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับลงวันที่ 30 เมษายน 2564 นะครับเรื่องขยายระยะเวลาการปฏิบัติมาตรการป้องกันและควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ใดของบุคลากรในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับโดยขยายเวลานะครับออกไปตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะครับอันนั้นก็ถือว่าให้ ข้าราชการในสังกัดสพฐ.นะครับได้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดในเรื่องของมาตรการการป้องกันและควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับเรื่องของสมศ.เป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้ดร.นันทาหงวนตัดนะครับรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศ.ที่เรารู้จักกันนะครับก็บอกว่าจากการที่สมศ.ลงพื้นที่ประเมินสถานศึกษาในระยะที่2นะครับที่ตรวจเยี่ยมในรูปแบบออนไลน์ตั้งแต่เดือนมีนาคม 2564 จนถึงขณะนี้นะครับก็พบว่าสถานศึกษานั้นยื่นความประสงค์เข้ามาเพิ่มกว่า 20% นะครับจากจำนวนที่ผ่านการประเมินรายงานการประเมินตนเองหรือประเมิน SAR นะครับในระยะแรก 3,823 แห่งก็ถือว่าน่าพอใจแสดงให้เห็นว่าสถานศึกษาเข้าใจการประเมินตรวจเยี่ยมออนไลน์มากขึ้นนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสถานศึกษาเอกชนสถานศึกษาวัตถุประสงค์พิเศษและก็ระดับอาชีวศึกษานะครับซึ่งการออกเยี่ยมแบบประเมินดังกล่าวนะครับก็พบว่าสถานศึกษาที่เข้ารับการประเมินเรียบร้อยและก็มีความพึงพอใจเนื่องจากว่าไม่ได้รบกวนเวลาเรียนและก็เวลาสอนของคุณครูนะครับและก็ทำได้อย่างตรงจุดมากยิ่งขึ้นนะครับช่วงปิดภาคเรียนสมศ.ก็กำลังทยอยวิเคราะห์รายงาน SAR ของสถานศึกษาเพิ่มเติมอีกประมาณ 800 แห่งนะครับคาดว่าจะแล้วเสร็จก่อนสถานศึกษาเปิดภาคเรียนนะครับและก็จะรายงานให้ต้นสังกัดทราบภายใน เดือนพฤษภาคมนี้นะครับทางท่านรัชชัยสอนสุวรรณนะครับตอนนี้ก็มาเป็นประธานชมรมพิทักษ์สิทธิผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาแห่งประเทศไทยนะครับและก็ท่านเป็นผู้หนึ่ง ที่เป็นคณะทำงานในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติและร่างพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาซึ่งก็ได้มีการประชุมไปแล้ว1ครั้งนะครับเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2564 ที่ผ่านมานะครับและก็จะประชุมครั้งที่2ในวันที่ 7 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับซึ่งทางท่านรัชชัยสอนสุวรรณก็ได้สรุปสาระสำคัญต่างๆที่จะเป็นการรักษาสิทธิและพิทักษ์สิทธิของผู้บริหารของครูและบุคลากรทางการศึกษาทั่วประเทศว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับและก็จะคงไว้ทั้งหมดนะครับได้นำเสนอไปทั้งหมด15ข้อด้วยกันสาระสำคัญก็ประกอบไปด้วยให้ความสำคัญในเรื่องของวิชาชีพครูเป็นวิชาชีพชั้นสูงที่จะกำหนดไว้ในกฎหมายนะครับและก็จะคงคำว่าผู้อำนวยการสถานศึกษาไว้ในกฎหมายแล้วก็จะไม่ยอมรับการใช้คำว่าหัวหน้าสถานศึกษาอันนี้เป็นตัวอย่าง sample รวมแล้ว15ข้อนะครับซึ่งทางท่านรัชชัยสอนสุวรรณก็จะนำเสนอที่ประชุมในวันที่7พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับข่าวสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับตอนนี้ช่วงแพร่ระบาดของโควิดนะครับก็จะงดใช้ห้องประชุมหนองบึกไปก่อนนะครับจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับส่วนการดำเนินการถ้าสมาชิกจะติดต่อกับสหกรณ์นะครับถ้าไม่อยากจะไปติดต่อโดยตรงที่สหกรณ์แล้วก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปที่สหกรณ์นะครับถ้าจะมีการโอนเงินก็ขอให้โอนผ่านแอปพลิเคชันทางธนาคารหรือโอนATM ของกรุงไทยให้กับทางสหกรณ์นะครับแล้วก็แจ้งสลิปเงินเดือนสลิปนะที่จะโอนนั้นให้กับเจ้าหน้าที่หรือกรรมการประจำหน่วยได้รับทราบด้วยกันแล้วกันนะครับอันนี้ก็เรื่องสหกรณ์ท่านประคองศิลป์เมืองซ้ายนายกสมาคม ฌาปนกิจสงเคราะห์เพื่อนเสมาธรรมจักรจังหวัดนครพนมมุกดาหารนะครับขอเชิญคณะกรรมการบริหารสมาคมพสนประชุมประจำเดือนนะครับเดือนนี้ประชุมในวันศุกร์ที่7เดือนพฤษภาคม 2564 ครับท่านวันนี้หมดเวลาครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านสมพงษ์นะครับรายงาน ครู5นาทีวันจันทร์นะครับวันจันทร์วันนี้วัน หยุดชดเชยนะครับ3พฤษภาคม หยุดชดเชย วันแรงงานวันที่1นะครับก็มาต่อเนื่องข่าวสารต่อนะครับเรามีเวลาที่จะเสริมเติมติดอาวุธทางปัญญานะครับเพื่อนครู5นาทีรวมทั้งเพื่อนของ เจริญพรคำจาดที่ติดตามทาง Facebook ทางไลน์นะครับครูเตรียมเฮ เตรียมเฮอะไรล่ะเนี่ยประธานชมรมพิทักษ์สิทธิ์ ผู้บริหารครูเรียกร้องแก้ไขพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติให้ครูอัตราจ้าง พนักงานราชการนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ5ปี ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการโดยไม่ต้องสอบแข่งขัน นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าทำได้ใน ช่วงของรัฐมนตรีหญิงนะครับตรีนุชเทียนทอง นะครับ ประกาศสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม อ๋อเรื่องการลงทะเบียนหมอพร้อมหมอพร้อม สำหรับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปและบุคคลที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง นะครับการลงทะเบียนฉีดวัคซีนก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมนะครับดูที่ไลน์ หลายท่านบอกว่าโอ้นะครับเข้าได้แล้วนะครับอย่างครูชิสนุพงศ์นี่บอกได้แล้วนะครับเข้าได้เรียบร้อยลงทะเบียนเรียบร้อยพร้อมที่จะฉีด <laughs> ว่าอย่างนั้น นะครับกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป นะครับนับถึงเดือนมกราคม 2565 นะครับการเข้าไม่ได้ยากอะไรหรอกนะครับประชาชนทั่วไป นะครับก็จะเริ่ม ลงทะเบียนเดือนกรกฎาคมนะครับ 2564 นะครับซึ่งรัฐบาลยืนยันนะครับคนไทยทั้งประเทศนะครับจะได้รับวัคซีนโควิด -19 อย่างทั่วถึง นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับนอกจากที่เราจะใช้มาตรการที่คุณหมอพูดเป็นประจำนะครับการใส่หน้ากากการล้างมือการเว้นระยะห่าง Social Distancing แล้วก็คือวัคซีนนี่แหละ นะครับซึ่งตอนนี้วัคซีนก็นะครับเราก็พยายามที่ประสานในหน่วยงาน นะครับทางด้านต่างประเทศนะครับผู้ป่วยโควิด -19 รายใหม่ในอินเดียนะครับทะลุ 400,000 คนในวันเดียวเสียชีวิตเพิ่มกว่า 3,500 คนโอ้ยอินเดียยังหนักเลยนะครับ เมื่อเช้านี้ดูข่าว นะครับดูข่าวยังบอกโอ้ยังมีการเฉลิมฉลองการเลือกตั้งอะไรต่างๆท้องถิ่นของอินเดียนะไม่มีการใส่หน้ากากอะไรทั้งสิ้นตรงกันข้ามกับประเทศสหรัฐประชาชนจีนนะครับจีนในเมืองอู่ฮั่น นะครับอู่ฮั่นเมืองระบาดนะครับของเชื้อโคโรนาเนี่ยโอ้เป็นไงครับ สามารถที่จะเปิดคอนเสิร์ตนะครับให้คนเข้าไปชม ได้อย่างสบายแล้วโอ้โหนะฮะ ร้านอาหารสูญเสียมามากพอแล้วนะครับโควิดรอบนี้ผมไม่เหลืออะไรให้ ทำแล้วนะครับอันนี้เป็นเสียงจากร้านค้าอาหารหลังคำสั่งห้ามนั่งกินนะกรุงเทพห้ามนั่งกินนะครับ ส่วน สวนเสือศรีราชานะครับ ปิดแค่14วันนะครับไม่ได้ปิดตลอดไป นะครับไม่ใช่ปิดถาวรนะปิด14วันตามคำสั่งของแพทย์ อันนี้ไม่สับสนนะครับในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับเริ่ม1พฤษภาคมลงทะเบียนจองฉีดวัคซีน2กลุ่มเท่านั้น ประมาณ16ล้านคนนะครับก็มีผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไป ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง3โรคนะครับได้แก่ทางเดินหายใจหัวใจและหลอดเลือด ไตวายเรื้อรังหลอดเลือดสมองมะเร็งเบาหวานและโรคอ้วน นะครับซึ่งการลงทะเบียนก็มี3ช่องทางนะครับ1ก็คือ แจ้งที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับก็มีประวัติรักษาอสม.สำหรับตามจังหวัด LINE แอปนะ LINE แอปหมอพร้อมทราบว่าหมอพร้อมก็ไม่พร้อม เริ่มนะครับเริ่มฉีดนะครับ7 มิถุนายน สำหรับประชาชนทั่วไปก็อายุ 18 ถึง 59 ปีนะครับเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ฉีดเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปี 2564 นะครับเอาอันนี้ก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับเตรียมความพร้อมประเทศไทยเรา พูดถึงนาคอมแล้วนะครับตลก เขาก็พูดนะฮะว่าโอ้คนดีทำไมจากไปเร็วแท้นะครับคนดี นาคอมลอต็อก2ตำนานตลกเมืองไทย นะครับจากไปวันเดียวกันนะครับก็คือ30 เมษายน เอาไปอยู่บนฟ้าพละ วกมาที่วัคซีนอีกนะครับ5 ยี่ห้อวัคซีนโควิด -19 นะครับองค์การอนามัยโลกอนุมัติแล้ว นะครับก็มีไฟเซอร์นะครับไฟเซอร์นี่อนุมัติเมื่อวันที่31 ธันวาคม แอสตราเซเนกานะครับอนุมัติเมื่อวันที่15 กุมภาพันธ์จอห์นสันจอห์นสันอนุมัติเมื่อวันที่12 มีนาคม 2564 คอร์วิชินนะครับอนุมัติเมื่อวันที่15 กุมภาพันธ์มาดอนน่าอนุมัติเมื่อวันที่30 เมษายน 2564 นะครับกำลังรอการพิจารณาก็มีของจีนนะครับแล้วก็มีซิโนแวคนะครับอันนี้ก็คือองค์การอนามัยโลกนะครับ ที่พร้อมจะรับรอง นะครับซึ่งตอนนี้ประเทศจีนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยครับฟังข่าวเมื่อเช้านี้มีการเปิดคอนเสิร์ตเลยนะครับ ซึ่งประเทศจีนนั้นได้ฉีดวัคซีนเนี่ยวันเดียว 11.6 ล้านโดสนะครับรวมแล้วจีนตอนนี้ฉีดไปแล้ว265 ล้านโดสอเมริกันก็เหมือนกันนะครับในส่วนของจังหวัดนะครับในประเทศไทย นะครับจังหวัดในประเทศไทยก็ขอความร่วมมือ 22 จังหวัดนะครับงดออกจากบ้าน กลางคืนเช้ามืดนะครับ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับก็จะมีจังหวัดแพร่อุทัยธานีชัยนาทนครนายกนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีเพชรบุรีสมุทรปราการสุพรรณบุรี ภาคอีสานของเราก็มีชัยภูมิบึงกาฬยโสธร หนองคายอุบลราชธานี ภาคใต้ก็มีตรังพัทลุงยะลาระนองสงขลาสุราษฎร์ธานีอ้าวก็ขอความร่วมมือแล้วนะครับ โอ้เมื่อวานนี้เป็นยังไงเนาะเมื่อวานนี้นะครับ1818นะครับอ้าวยินดีสำหรับผู้ที่เป็นเศรษฐีใหม่เยอะแยะมากมายเลย ทีนี้การฉีดวัคซีนนะครับสำหรับประเทศไทย ถ้าได้วัคซีนโควิด -19 อย่างหลากหลายนะครับ สิ่งที่เราจะได้ฉีดฟรีนะครับก็คือวัคซีนแอสตราเซเนกาซิโนแวค นะครับสปุตนิกวีแล้วก็ไฟเซอร์ ส่วนเสียตังก็มีโมเดอร์นาชิโนฟาร์ม นะครับส่วนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนี่ยังไม่ชัดเจนนะครับอันนี้ที่มาก็คือ ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์เฉลิมหาญพานิชนะครับนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชน เอานะครับ มาถึงพื้นที่อำเภอศรีสงครามนะครับจาก Facebook ของ จิรวัฒน์เวียงด้านใช่ไหมนี่นะครับเลขาคนเก่งของรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ลง Facebook บอกว่าใกล้ความเป็นจริงเข้ามาทุกทีทุกขณะแล้วครับ ศูนย์ฟอกไตของมูลนิธิฟ้าสั่ง จากการประสานงานของท่านสุภชัยโพสุคูแก้วนะครับช่างกำลังเร่งทั้งวันทั้งคืน นะครับเพื่อให้พี่น้องชาวเราอำเภอศรีสงคราม และอำเภอใกล้เคียงที่ป่วยต้องฟอกไต ได้รับการบริการที่ดีขึ้น นะครับในการฟอกไตนี่ นะครับชื่นชมนะครับเอาให้มันได้ ไม่ใช่เอาให้มันได้มันได้แล้วตอนนี้กำลังสร้างห้องอะไรต่างๆที่ดูในภาพเนี่ยช่างก็เร่งมือกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ มาที่ในช่วงโควิดนะครับเยอะหน่อยเยอะหน่อย เยอะหน่อยเยอะหน่อย how to ความรู้ เมื่อเรา กักตัวอยู่บ้านนะครับยังไงไม่ให้น่าเบื่อก็มีเริ่มกิจกรรมใหม่ๆหรืองานอดิเรกเช่นปลูกต้นไม้เล่นดนตรีขายออนไลน์นะครับขายออนไลน์อย่างท่านผอ.รจนาใช่ไหม ขายออนไลน์ทุกอย่าง หลายท่านก็ทำจ็อบพิเศษนะครับทำอาหารเมนูเด็ดๆนะฮะขายทางออนไลน์ ส่งมาทาง Facebook บ้าง สุดยอดเลยนะครับ ดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายนะครับเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ห่างไกลโรคโควิด -19 ดูซีรีส์มาราธอนโอ้อันนี้คืออยู่บ้านใช่ไหม Stay at home ดูซีรีส์ดูหนังก็เพื่อมองหาแรงบันดาลใจปรับใช้กับชีวิตนะครับไม่ดูซีรีส์ก็ดูที่ YouTube นะครับอยากจะดูอะไรกดเข้าไป นะครับสามารถที่อยู่ได้ทุกอย่างนะครับฟุตบอลเอ่ยพูดถึงฟุตบอลแล้วเมื่อวานนี้ท่านเป็นไงครับ อันฮองยาไลซิโก้นะครับเสมอ2-2นะครับเฮ้ยนะครับยังไม่แพ้ใคร อันสุดท้ายก็คือนะครับเมื่อเรากักตัวอยู่ที่บ้านยังไงไม่ให้น่าเบื่อก็คือหาข้อมูลเกี่ยวกับการประกันสุขภาพนะครับเพื่อเพิ่มความอุ่นใจหากเจ็บป่วยกระทันหัน นะครับอันนี้เป็นองค์ความรู้ นะครับสำหรับการปิดภาคเรียนเปิดภาคเรียนนะครับสพฐ.กำหนดแล้วนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกำหนดแล้วนะครับพร้อมกันทั่วประเทศนะครับเลื่อนจาก17พฤษภาคม เป็นวันที่1มิถุนายน นะครับอันนี้ก็ต้องประเมินก่อนนะครับยังไม่แน่เหมือนกันนะต้องประเมินเป็นราย เขาเรียกเป็นรายวันรายเดือน นะครับว่าติดเชื้อยัง 1,000 2,000 อยู่ไหมนะครับถ้า 1,000 2,000 นี่ก็ต้องว่ากันใหม่ นะครับ มาถึงการ แผนการฉีดวัคซีนโอ้ยังมีแผนการฉีดวัคซีนอยู่นะครับ ตั้งเป้าไว้100 ล้านโดสในปี 2564 นะครับครอบคลุมคนไทย50 ล้านคน ซึ่งคิดเป็น 70% ของจำนวนประชากรไทย นะครับซึ่งขณะนี้หาได้แล้ว63 ล้านโดส กำลังเร่งจัดหาเพิ่มอีก37 ล้านโดสนะครับเพื่อให้ได้ตามเป้าหมาย จุดบริการฉีดวัคซีนนะครับกว่า 1,000 แห่ง ทั้งในและนอกโรงพยาบาลทั่วประเทศ นะครับเช่นสนามกีฬามหาวิทยาลัยศูนย์ประชุมทั่วประเทศคาดสามารถจัด ฉีดวัคซีนนะครับ500,000 ถึง 1 ล้านโดสต่อวัน เอาก็ต้องพยายาม นะครับพยายามอย่างเต็มที่แหละ กรมการปกครองว่ายังไงกรมการปกครองโอ้นะครับรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ ในสังกัดกรมการปกครองนะครับก็มี ปลัดอำเภอนะครับปลัดอำเภอเนี่ย50 อัตรา นักวิชาการการเงินและบัญชีปฏิบัติการ100 อัตรานักวิชาการคอมพิวเตอร์3 อัตรา เจ้าหน้าที่ปกครองปฏิบัติงาน50 อัตรา รับสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะครับทาง กรมการปกครอง กรมการปกครองนะครับใครอยากจะสมัครเป็นปลัด นะก็ เข้าไปที่เว็บนะครับของ กรมการปกครอง มาปิดท้ายด้วยข้อคิดดีๆนะครับจากเว็บ Blockdit เว็บ Blockdit นะครับเขาเรียกว่าดีขึ้นวันละ 0.5% นะครับ ดีขึ้นวันละ 0.5% อันนี้เป็นชื่อเว็บนะนี่เป็นชื่อเว็บเข้าท่าเหมือนกัน10 ด้านนะครับ10 ด้านการพัฒนาชีวิตเพื่อทำให้ทุกวันเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับคุณ หากคุณต้องการมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความหมายนะครับและใช้ชีวิตทุกด้านให้ดีที่สุดในทุกวัน นะครับลองใช้10 ด้านในชีวิตนี้ เป็นตัวช่วยคุณนะครับให้เปลี่ยนจาก no one เป็น the one มีอะไรบ้างล่ะครับ แนวคิดการพัฒนาชีวิต10 ด้านนะครับพร้อมกันเพื่อสร้างความสุขให้เกิดขึ้นรอบตัวและทำให้ทุกวันเป็น ปีที่ดีที่สุดสำหรับคุณโดยไมเคิลไฮตินะครับซึ่งเป็นนักเขียน New York Times Bestseller นะครับนักเขียน ขายดีว่าอย่างนั้น ชีวิตของคนเราประกอบด้วย10ด้านนะครับที่เป็นกุญแจสำคัญในการดำเนินชีวิตที่สมบูรณ์มีอะไรบ้างมีสุขภาพใจ mental health นะครับ2สุขภาพกาย psycho health 3จิตใจ spirituality จิตใจ 4การใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาด intellectual life 5คู่ชีวิตหรือหุ้นส่วน Marriage นะครับ or partnership 6 การดูแลพ่อแม่ parental rights 7 เพื่อนมิตรภาพ friendship งานนะข้อที่ 8 ก็คืองานนะคือ job 9 ก็คืองานอดิเรกนะครับ hobbies นะครับ 10 ก็คือการเงินส่วนบุคคล personal finance นะครับ การสร้างปีที่ดีสุดนะครับได้ทุกวันก็คือการวัดความก้าวหน้าของทุกๆด้านไปพร้อมกันนะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้ คุณ เห็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงในแต่ละด้านนะครับ การเริ่มต้นก็คือ 1 การเขียนทั้ง 10 ด้านลงในกระดาษ แล้วลองใส่คะแนน ในแต่ละด้านจาก 0 ถึง 10 2 กลับมามองภาพนี้ทุกเดือน แล้วขีดการพัฒนาที่เพิ่มขึ้นเดือนละ 1 ครั้ง โปรดจำไว้ว่าทั้ง 10 ด้านนี้เชื่อมโยงกันนะครับ ดังนั้นการปรับปรุงในด้านหนึ่งจะส่งผลให้เกิดการเติบโต นะครับในด้านอื่นๆด้วยนะครับ เช่น การมีสุขภาพใจที่ผ่อนคลายนะครับ ก็จะช่วยให้คุณมีสมาธิในการทำงานได้ดีขึ้น การจัดการเงินส่วนบุคคลที่ดี ก็จะทำให้คุณร่ำรวยขึ้น และมีโอกาสได้พบคู่ชีวิตหุ้นส่วนทางธุรกิจสูงขึ้น ในทางกลับกันนะครับ ถ้าด้านใดแย่นะครับ ก็อาจส่งผลเสียต่อด้านอื่นๆด้วยนะครับ เช่น คุณอาจจะขาดพลังงานในที่ทำงานหากสุขภาพไม่ดี ถ้าคุณไม่มีงานอดิเรกอะไรเลยนะครับ ก็อาจจะส่งผลเสียต่อชีวิตแต่งงานของคุณ หรือไม่ทำให้คุณเห็นทางชีวิตที่ตัวเองต้องการจริงๆ เขาเรียกว่าการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดนะครับ ลองนึกภาพตัวเองใน 6 เดือนข้างหน้า แล้วตอบว่าคุณเห็นอะไรนะครับ อ้างอิงจากหนังสือ Your Best Year Ever Michael Hitti นะครับเป็นข้อคิดดีๆสำหรับรายการของเราฝาก นะครับ การติดตามสำหรับรายการ ที่นี่ศรีโคตรบูรณ์ของลุงพร้อมพันธ์นะครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพร คำจารย์นะครับ สมพงษ์อุมะวัน พร้อมพันธ์กุลภาวันนี้ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ